นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังเทวาอารักษ์ ครูปัจจชาอาจาริยังอาราธนานังคุณพระพุทธรักษาพระธรรมรักษา พระสังฆรักษาคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์รักษาคุ้มครอง ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายสรงน้ำสักการะเนื่องในวันสงกรานต์ปีใหม่ ขออานิสงส์ผลบุญที่ได้ถวาย หดน้ำหดสงองค์พระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้าจงดลบันดาล ให้ข้าพเจ้ามีแต่ ให้ข้าพเจ้าลูกหลานบริวาร ญาติมิตรเพื่อนฝูงพี่น้องทุกคน จงมีแต่ความสุขความเจริญ ร่มเย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจ พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัย พยันอันตรายใดๆ โรคภัยไข้เจ็บใดๆอย่ามาก้ำกาย ขอข้าพเจ้าทั้งหลาย จงเป็นผู้มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป พูดสิ่งใดคิดสิ่งใดจงสมปรารถนาทุกประการเถิด ขอให้อายุ วรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติ จงบังเกิดมีแต่ลูกหลานทุกคน สุขกายสุขใจยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเถิด มะตะโออาโอปังโอโออะอิโออะอิ ธาจะปะกัสสะ นะมะมะนะนะอะอะนะนะอุอุนะอุอู อะอิโออะอิอะอิโออิอะพระสยามเทวาขมามิหังโหตุพันเต เทวสุขีสุทาพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาภคยังบูชาภควบูชาภควบูชา ข้าพเจ้าขอบูชาคุณพระพุทธคุณพระธรรม คุณพระสงฆ์หลวงพ่อหมื่นคงอัตตะ ขอถวายพระพุทธโอฬารขอสมบนบนอบ นอพระพุทธตรงสิริ ขอสักการะบูชาพระโบราณขอบูชาพระพุทธประสาพร ขอบูชาพระพุทธทองคำศักดิ์สิทธิ์สัพพะขอบูชาพระบัวเงินขอบูชาพระแก้วศักดิ์สิทธิ์ ขอบูชาปู่พระอินทราธิราชจงได้รับความร่มเย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจ ขอบูชาธาตุสี่ขันธ์ห้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอให้มีแต่ความสุขนะโมพุทธายะ นะมะพะทาจะพะปัสสะนะมะมะนะนะอะอะนะนะอุอุนะอุอุนะโมพุทธายะมะพะทะนะพะปัจจสะมะนะนะมะมะอะอะมะมะอุอุมะนะโมพุทธายะพะทะนะมะจะสะพะกะอะนะนะอะอะมะมะอะอะอุอุอะนะโมพุทธายะ ทะนะมะพะจะสะกะพะอะนะนะอะอะมะมะอะอะอุอุอะ อากาศธาตุวิญญาณธาตุเตโชธาตุปฐวีธาตุอาโปธาตุวาโยธาตุของข้าพเจ้าจงสมบูรณ์ขอให้มีแต่ความสุขสบายใจ พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยธาตุทั้งหลายจงปกปักรักษาคุ้มครองผู้คนทั้งในเมืองไทยและต่างประเทศให้พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยขอพระเมตตาทั้งห้า จงรักษาคุ้มครองมนุษย์ทั้งหลายที่มีธาตุมีขันธ์อยู่นี้จงบังเกิดแต่ความสุขพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคโควิดโรคร้ายไปพาน ขอบารมีพระทองคำพระแก้ว พระไม้พระทองพระพรหมพระพุทธองค์ทุกพระองค์พระสยามเทวาธิราช จงบันดาลให้เกิดแต่ความเจริญ ในทุกด้านตลอดปีใหม่ตลอดไปด้วยเถิดสาธุสาธุ